นี่แหละ ออกพรรษา ออกพรรษานั่นแหละทำกฐิน
ข้าวโพดก็ขึ้นนะครับสวนพี่สาวมะละกอเต็มต้นเลยครับ กล้วย
เพราะว่าเดี๋ยววัดเขากำหนดกฐิน
ได้กินครับที่นี่พริกเพิก
ต้องกำหนดก่อนอยู่แล้ว
สะระแหน่ กะเพราโหระพา
แล้วก็เอากองหนึ่ง
มะเขือ
ไม่ใช่ว่า
ต้นแค
เขาอะไรนะ
โอ้โหนี่ของจริงเลยครับ
พันละพันไม่ใช่เราเอามากองหนึ่งแล้วก็ห้อยมา
มาเอาฐานไปด้วย แม่ยังให้แล้วเอา นี่ไปด้วยเนี่ย ที่ใส่ของเนี่ยโถโบราณเนี่ย มาขนไปได้เลย ทรัพย์ทวีครับ อ่างทองนะครับ จังหวัดอ่างทองจะมาซื้อปลานะครับ ที่นี่มีทั้งปลาช่อนนะครับเขาทำไว้ให้แล้ว ไม่แพงนะครับตลาดนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ ตลาดอ่างทองนะครับ 9:13 น.แล้ว เนี่ยครับตลาดปลาใหญ่มากอยากเข้าไปดูกัน ซื้อปลาสัก 5-6 โลครับ ปลาช่อนก็ทำแล้ว ปลาช่อนปลา นะครับเต็มหมดเลยครับปลาทำไว้ เยอะมากครับตลาดนี้ โลละ120ครับปลาช่อนตัวใหญ่ๆทำไว้แล้ว
กันเลย
เล็กก็120นะครับใหญ่ก็120ทำไว้แล้วปลาช่อน เยอะมากครับ
เอาไปจ้า
โอ้โหปลาเต็มเลยครับตลาดนี้
ร้านไหนก็ไม่รู้
ทรัพย์ทวีครับที่อ่างทอง เนี่ยเขามาซื้อกันที่นี่นะครับถูกมาก
ปลาสลิด เนี่ยอันนี้ก็120
ปลาสลิดก็มีนะครับ มาดูกันครับตลาดปลาทั้งนั้นเลยครับ ปลาสลิดก็115 บาท105 บาทเดี๋ยวจะเอาสักหน่อยนะครับ95 บาทก็มี นี่ครับตัวใหญ่ๆเลยนะเนี่ย เขาทำไว้แล้วนะครับ95 บาท โอเคครับเดี๋ยวได้ซื้อแน่ครับวันนี้ ปลาส้มก็มีนะครับ โอ้โหปลาเยอะมากตลาดนี้ ที่อ่างทองนะครับคนไหนก็ ตลาดทรัพย์ทวี ตัวเมืองอ่างทองเลยนะ
ทำไมนี่50เหมือนกันได้แล้ว
เดี๋ยวไปซื้อปลาสลิดก่อน
กัน
95 บาทครับเราซื้อ
เพราะว่ามันเหลือแค่นี้ไงเขาก็เลยขายให้หมด
ปลา อ๋อ
ได้แบบว่าใส่ตู้ใหม่
อ๋อโอเคโอเค นี่ก็ให้ต้องการขาย95 บาทนะครับ ตัวใหญ่เลย โล120ตัวใหญ่เลยนะครับ เอาสัก5 โลโอเค ตัวอ้วนหน่อย เจ้านี้ครับ
นี่มันใส่เกลือแล้วใส่แล้ว
ตลาดเข้ามาแล้ว เยอะเลยครับปลา สลิดนะครับซื้อมาจากตลาดทรัพย์ทวี จังหวัดอ่างทองนะครับ กิโลละ95 บาท ซื้อมา2 โลครับ โหตัวใหญ่มากครับ เดี๋ยวทอดเสร็จก่อนครับว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวจะรายงานดูอีกครั้งนะครับ กำลังทอดอยู่ครับ เสร็จนะครับ เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ เมื่อกี้ชิมไปนิดนึงแล้ว กำลังดีเลยครับความเค็มของเขาอร่อยครับ ครับกินอร่อยครับ เค็มกำลังดีเลยครับ เขาทาเกลือมาให้นะครับ ปลาสลิด ซื้อมา2 โลครับที่ตลาดทรัพย์ทวี อ่างทองนะครับในจังหวัดอ่างทองในตัวเมือง โล95 บาทครับปลาสดครับ ทอดสดๆดู แต่เขาหมักเกลือมาแล้วอร่อยมากครับ ทั้งสองอย่างเลยครับ ปลาช่อนโล120พอเหลืองไปหน่อยแต่นี่กำลังดีครับ อร่อยครับ